พี่เลไปไหนอ่ะพี่เล พี่แก๊ปได้
คุยพวกอะไรแล้วพี่เต๋ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เนี่ย
ชิโร่อยู่พี่
กี้มันยังอยู่อยู่นะ
อยู่นี่ไงมันยืนกับผมเนี่ย
บวกแปดละ
เอา
แล้วโชคทากะอ่ะ
ไงว่า โดดหนี้เพื่อแก๊งอ่ะ
ไอ้ทองขับแว้นอยู่มั้งปักแดงดึงสกอยกันอยู่อ่ะ
บวกเลยนะพี่เต๋ย
แปด
เอ้ย เอาบวกแปดเลยไง
จุง
อ่ะเหลืองเรื่องเหลืองเรื่อง
แล้ววันนี้ยิงรอไม่แตกนะ
อืมยิงไม่แตก
ไม่เห็นโอเค
ขอบคุณพี่โคพี่
สู้ นะบบอาเธอร์สามร้อยแปดสิบเจ็ดอาเธอร์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดอาเธอร์สามร้อยแปดสิบเจ็ดอาเธอร์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดอาเธอร์สามร้อยแปดสิบเจ็ดอาเธอร์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
ใครยังไม่ได้
แปดสิบแปด
กล่อง supply ใครยังไม่ได้
ขอบคุณพี่โคเป๊ปนะครับ
ไม่ได้กระสุนนะครับยังไม่ได้
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้มาติน
คนเขามีอยู่ยี่สิบคน
แปดศูนย์สองแปดศูนย์สอง
เออตีนของกระสุนด้วย
มาตินเอากระสุนให้จานหน่อย
อ่ะสุนกระสุน
กระสุนผมโอ้ผมแจกไปแล้วอ่ะมันในตัวผมมีไม่พออ่ะ
โอเคไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ว่าไง
ปื๊ดอยู่ไหม
ทิ้งก่อนเลยเอาให้เลย
ไปเอาดิไปเอา
ต้องแบ่งคนละห้าก่อนอ่ะ
เขากรุ๊ปเขากรุ๊ปเลยเขากรุ๊ปจับ
ต้องแบ่งคนละห้า
เอาให้พี่พิงก่อนเลยเอาให้พี่พิงก่อนเลย
ไหนอ่ะพี่เลกับจาพิงอยู่ไหน
โอเค
จาพิงเรียกอะไร
แล้วเจกับดาวินเห็นป่ะปืน
สามเก้า
พี่ดาวินเต้นอยู่ครับ
ยืนหัวโดดเห็นไรเจอะ
เจผมเห็นอยู่นะแต่ไม่รู้ไปตอนนี้ไม่อยู่
พูดคดี
ตอนแรกเห็นที่ผับอยู่นะ
เจอที่ผับ
โทรดิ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 
นี่เขาชอบมาดีเหรอ
ดักแคท
กล่อง supply เรากินให้แกตะกี้ป่ะ
อ๋อเขามีใจให้ดิมายืนข้างตลอดอ่ะ
ไม่ได้
ตอนนี้มียี่สิบเจ็ดนะ
พี่เลไปไหน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
โอซีเขาเป็นแฟนมาตินแต่ผม
คิดถึงฟิลว่ะ
อะไรอ่ะ
เธอ
โอซี
ครับไหน
เลยฟิลนี้เลย
เลยกี่ลูก
เลขแปดศูนย์สอง
หัวลากกูไปแล้วเฮีย
ว่ายังไงครับ
เอ้าให้ทำไมอ่ะไหนไม่เอาเหรอ
ไม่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 ได้ใช้
เอามันไม่ใช้อ่ะมันได้เกาะนะได้เกาะได้ยา
ใช่ใช่ใช่ในในในตู้
เออขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับไหน
เจอยู่นี่ไง
พี่เจมาแล้วพี่
ปืนดำ
บ้านเขาบ้านเขา
พี่เลพี่เล
มีประมาณ
พี่เลเลขอะไร
พี่โจโฮเดี๋ยวพี่บังเดี๋ยวพี่
อาจจะยี่สิบ
ห้าหก
ได้มี
วันนี้เอาไปนับก่อนนะ
พูดอย่างเงี้ย
เนี่ยสามนาทีเนี่ยสามนาที
เข้ากลุ่มห้าเดชักจะได้นับง่ายๆว่ามีกี่คน
แล้วเพื่อนกูนับกูเช็คไปละติ๊กไปละ
กี่คนตอนนี้กี่คน
ติ๊ก ติ๊กหลายคนเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่กูอยากรู้ว่าจำนวน
ยี่สิบเก้าเพื่อนตอนเนี้ย
แต่แต่ว่าอยู่
เก้าสิบเอ็ด
ตอนนี้ที่ขาดตอนนี้นะ มีขาดลุงบ๊อบเซิร์กอาติ
พี่เซิร์ฟมาแล้วพี่พี่เซิร์ฟมาแล้ว
เซิร์ฟมาแล้วมาแล้ว
ไอ้บ๊อบไฟดับ
อยู่นะ
บ๊อบไฟดับ
ไหวไหวไหวใส่เลยเนี่ยบ้านอยู่หน้านี่
แป๊บนึงขาดจุกแล้วก็
ไอ้บ๊อบไฟดับ
พี่ตูนทากะโชคจุงกี
พี่เอา ไอ ซี ไปแล้วกันเดี๋ยวผมเอา โอ ซี
เคยฆ่าแฟนตายไปแล้วตอน
บางบางรีแป๊บนึงนะบางรีแป๊บ
ใช่เขาก็เลยเลือกผม
ตกลงคุณชื่อมาร์ตินเหรอ ไม่ใช่ชื่อจอร์จเหรอ
ตอนนี้ถ้ารวมเซิร์กก็เป็นสามสิบ
ชื่ออะไรก็ช่างมาเถอะ
เขาน้อย
เฮ้ย
เอาไว้ผมก่อน
เธอเธอตามได้ไหมล่ะ
อุ้ยไม่เอาอะ
ใครนะครับ
พี่ถือโปรเทค
โชคกับทากะ
มันน่าจะกำลังมามาครับลุง
ถือไว้ก่อน
ไอไอโชคไอกาดน่าจะกำลังมานะพี่
พี่จุกมาพี่จุกมา
จุกมาจุกมาจุก
พี่เป๊ป
อ่อนแล้วก็จุกจิก
ไอโชคไอกาด
ตำรวจ
กำลังมา
น่าจะได้อยู่
เย้คุณดูจุกสวัสดีครับสวัสดีครับคุณดูจุกครับ
จุกถือจุกถือจุกถือ
ไปจุกไปจุกถือฮาคิหน่อยพี่
ที่ไหนเนี่ย
ไม่ตายเชี่ยไม่
เอาไว้เดี๋ยว trade ได้พี่
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว trade ได้
เทไปเลย
ไอ้เหี้ยจุกมึงไปทำไอ้เหี้ยอะไรกันหน้า
อะไรก็ไม่เอาดูดิ
ครับผม
ขี้ตำรวจเหรอ
พี่จุกพี่จุกพี่ไฟรอบแรกพี่เปิดนะ
พี่จุกได้ฮาคิแล้วใช่ไหมคะ
พี่พี่กลุ่ม
แต่แต่ถ้าสมมติว่าตำรวจไม่มาพี่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะพี่
ได้น้อง
ครับพี่
ไอ้เหี้ยจุกเปิดตั้งแต่ต้นไฟ
พี่ใจเล็
เริ่มแล้วเว้ยเริ่มแล้วเว้ย
มาดีมึงก็โอ้โหเพื่อนมึงนะ
ขึ้นรถพี่นี่
พี่ดาวินว่า
พี่ยูเป็ดสวัสดีครับพี่ชายพี่ยูคิดถึงครับพี่
ใช่
สวัสดีครับพี่ยูสวัสดีครับ
คอเจ๋งไอ้เหี้ยเนี่ย
อาเธอร์ที่บอกว่าจะคุยอะไรไหมคุยเลย
อะไรนะพี่
เรื่องบ้านเรื่องจะเข้ามา reset บ้านหรือว่าอะไรอ่ะคุยเลย
อ๋อเรื่องตำรวจอะเหรอ
เออ
เรื่องตำรวจไอ้นี่เอ่อเรื่องตำรวจนะพี่ ถ้าสมมติมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูต้องออกก่อน
อ่า
เป็นตำรวจ
ลืมพี่โดนลืม
ไม่ได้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 กูต้องออก
โอเคพี่โอเค
ถ้าพูดเรื่องตำรวจกูออกกูดูว่าอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวกูอยากฝั่งนู้นลงก่อนลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวกู
พี่ลากไปเลยพี่ลากไปเลยเมอกันอะพี่ลากไปเลยอ่ะ
ไปรอฝั่งโน้น
เลิกไปเลย
เรื่องเรื่องเรื่องตำรวจอะพี่เมื่อวานเราเราเมื่อวานตำรวจมันเยอะจริงพี่เราดูท่ายังไงก็เล่นไม่ได้พี่ คนเราต้องพร้อมจริงๆอะมันเล่นไม่ได้บ้านบ้านเข้าไม่ได้อะเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าจังหวะมีเพื่อนอยู่ใกล้บ้านอะถ้าเราอยากมา reset บ้านอะให้พูดกับเพื่อนในวอลก่อนว่าอยากเข้ามา reset อะพี่ให้พูดกับเพื่อนก่อนว่า reset ใช่ให้เพื่อนเตรียมก่อนแล้วค่อยเข้ามา ถ้ามันเกมจริงก็ปล่อยไปเลยพี่เอาใหม่
เอาใหม่
เพราะเมื่อวานอะเพื่อนเราไม่ได้ reset บ้านใช่ปะเลยเล่นยากพี่เราเลยเสีย
คือมันคือมัน reset แหละ แต่ว่ามันไม่เพียงพออะตำรวจมันเยอะเกิน
พี่มาตินอ้อน
ไฟไม่ไหว
เป็นไม่อยากเข้าบ้านอะ
เอาแค่แบบชุดแรกซ่อมซ่อมเสร็จแล้วออกเลยไหม
แล้วมันเสีย
ไฟไฟไม่ไหวจริงไฟไม่ไหวจริงเราแพ้ตลอด
หาหาจังหวะรีบซ่อมแล้วรีบออกอะพี่ง่ายๆเลยง่ายๆเลยหาจังหวะรีบซ่อมแล้วรีบออก
น้ำมันเอาไปเติมที่อื่นเลย
พี่เรียกอะไรนะ
เอ้ยทุ่มหนึ่งแล้วนะไอ้อย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตำรวจตีแม่งตีสุดนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละตามนั้นแหละหาจังหวะรีบซ่อมแล้วรีบออกเว้ยบ้านอะเล่นวันนี้เล่นให้น้อยนะไม่ต้องเยอะ
เหมือนดิมห้ามปล้นนะ
มันเข้าเยอะ
เน้นใหม่
สู้ๆสู้ๆวันนี้เหมือนเดิมวันนี้เหมือนเดิมขอบ้าขอบ้า
นะกักศพได้นะกักศพได้
เออขอขอ
แล้วขอแนะนำอย่างได้ไหม
ครับครับ
อยากให้เวลาแบบ ใครไปจะไปเคสไหนให้บอกเพื่อนเลยว่าใครไปบ้างอ่ะแต่เพื่อนเพื่อนไม่รู้ว่าใครไปหรือไม่ไปหาเขาอ่ะไปช่วยอ่ะ
ไปรับพี่จุงกระหลักกลาง
อ่าโอเคครับนะได้ครับได้ครับ ประมาณนี้นะ
กักศพอะคือเมื่อวานอะเราไม่กล้าหัวตำรวจใช่ไหมเราก็ไม่ได้กักขนาดนั้นหรอกมันเดี๋ยวเล่นวัดวัดกันดีกว่า เพราะว่าถ้าเรากักอะอีกฝั่งก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วย
ใช่ไอ้คู่ที่แข่งพร้อมเราอ่ะมันจะได้ผลประโยชน์จากการที่เรากักตำรวจ
ห่อตลอแล้วก็เข้าบ้านไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ก็ยังดี ถ้าสมมติถ้าสมมติเราไฟนะ
เมื่อวาน เมื่อวานโฟกัสโฟกัสให้ถูกด้วยนะเว้ยตอนตีหน่วยงานก็ต้องโผล่ไปพร้อมกันด้วยไม่ใช่ไปอยู่ไอ้ฝั่งนี้อีกฝั่งฝั่งนู้นอีกฝั่งอ่ะ
อ่าใช่ใช่เมื่อวานเห็นอยู่พี่เมื่อวานเห็น
จริงๆมันไหวเว้ยแต่แค่เมื่อ
เมื่อวาน
กี้ไอ้เมื่อวานอ่ะเราโฟกัสผิดฝั่งก็เลยแพ้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้พี่ วันนี้ก็อุ้มเยอะๆนะพี่สกอร์มันสำคัญนะพี่คะแนนอ่ะขออุ้มอุ้มทุกคนเลยก็ได้นะพี่อุ้มเยอะๆเลยวันเนี้ย
ถุงห่อไม่มีใครลืมนะถุงห่อไม่มีใครลืมแล้วนะ
วันนี้เราเราทำคะแนนได้สูงอะพี่วันเนี้ยมีสิทธิ์ทำทำคะแนนได้สูงจัดเลยสู้ๆพี่สู้ๆมามามาไปเตรียมห่อพี่เตรียมห่อ
รับรับรับห่อเลย
บอกว่าตอนนี้ตำรวจน้อยน้อยด้วยตอนนี้
ใช่บ้านเขาอยู่ตรงเนี้ยเราคนน้อยเราบุกได้เลยเราจะไป
ไม่เป็นไรตอนนี้ใครยังไม่ได้เตรียมห่อไปเตรียมห่อเลย
เตรียมพงเตรียมห่อเลยนะครับพี่เ
ห่อยัดใส่รถได้นะ
เดี๋ยวมาครับบ้านผมดูบ้านก่อนมันเยอะวะอยากเห็นวะเยอะแค่ไหนวะหรือว่าน้อยวะเฮ้ยไม่อยู่บ้าน
มีใครอยู่ในวอลไหมครับ
เขาเขาไม่อยู่บ้านแล้วนะเขาไม่อยู่บ้านแล้วนะผมไม่เห็นเลยพี่
หาที่ reset เพื่อรอสั่งบีบอย่างเดียวเหมือนรอคนเหมือนกันแหละแน่นอน
เขาน่าจะรอคนเหมือนกับเราพี่
น้องสิบ
ใช่ใช่เขารอ
ก็เหมือนเราได้เต็มตัวอีกทีมเช็คให้ดีนะ
ลอยนะ
พยายามมองไฟรอบๆนะพี่ปิดตัวชุบปิดง่ายๆเลยพี่ปิดง่ายๆเลยแล้วก็ถ้าสมมติมันเหลือคนเดียวอ่ะให้มีดสองคนลุมพอไม่ต้องเอาไม้เข้าไปเล่นมันโดนเพื่อนง่ายพี่ไม้อ่ะแต่ถ้าไฟเปิดไฟวงแรกอ่ะเล่นชิวๆได้เลยปกติเลยประมาณนั้นนะพี่ประมาณนะตามนี้ตามนี้ตามนี้
เราจะหาเขาไหมหรือว่าไง
บ้านโล่งบ้านโล่ง
หารอบีบก็ได้รอ
ไอ้เหี้ยใครเป็นผู้กองพี่ก๊อตวะ
ถ้ามันหนีก็รอ
รอบีบก็ได้พี่รอบีบ
เขาอยู่ในค่ายทหารหรือเปล่า
เติมน้ำมันก่อนเปล่าไปเซ็ตเติมน้ำมันก่อน
น้ำมันน้ำมันด้วยนะ
เออเติมน้ำมันเลยเมื่อกี้เป็นอารมณ์ไฟฟ้าไปเติมน้ำมันละเติมเลยพี่เติมเลย
เฮ้ยเจอปั๊มไปเจอปั๊มเจอปั๊มปั๊มซ้ายเนี่ยเจอปั๊มไปเจอปั๊ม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 ไป
ระวังระวังชนกัน
ลูกลูกแรกพี่พี่จุกกลางฮาคีนะครับพี่พี่จุก
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอ้ยว่าใครไอ้จุกช่วยบ้างวะอยากรู้อ่ะมีใครจุกช่วยมั้ง
พูดเลยเอ้าพูดดิพูดดิว่าใครโดนผมช่วย
ไม่มีนะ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 
ไม่มีเห็นอยู่แล้ว
ใครไม่เห็นนะมีใคร
ไม่รู้ไม่ได้ผมกับปืนอ่ะที่ช่วย
หลายไอ้พวกอัศวินหลงทางอ่ะ
ผมมาช่วยพี่จุกเงียบเลย
โอ้พี่พี่เปิดพูดถูก
เงียบเลยพี่
จุกพี่จุกพี่จุก
อันนี้ไปไหนกันเนี่ย
เคสอยู่พี่พิง
อยู่ในบ้าน
ช่วยกันเคสอยู่พี่
เฮ้ยพี่ติ๋วเดียวพี่พี่ติ๋วดีครับ
มีแต่เนี่ย
เดี๋ยวพี่
ว่าเจ๊ตอนที่เห็นบ่อยๆ
อยู่ปั๊ม
อยู่อยู่อยู่ปั๊มครับ
มาดี มาดีมันช่วยเมื่อวานมาดีมาดีช่วย
ท้ายจุกตั้งดูเบนเทน
พี่ติ๋
ผู้ไรลาก
จุกมือปืนตัวโดนอุ้มนี่ได้เจอเกียร์
ไม่รู้อะไรเมื่อวานโดนลูกใหญ่อะ ลูกไม่เอาเอง
เฮ้ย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 
เรื่องติด
เฮ้ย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 
ตะกี้
อะไร
พูดมาได้โดนอุ้ม
แล้วแกจะโกรธทำไม
ขอแค่ได้สวนอะจุกเอาหมด
พูดมาได้โดนอุ้มจะไม่โดนอุ้มตะกะลอก
เออเมื่อวานผมไอ้นี่คอสเพลย์พี่จุกมั้งมันหน้าเหมือนเฉย
แค่เหมือนแหละใกล้เอือ ฝั่งฝั่งฝั่งมันมีแอตตันดำคันหนึ่งด้วยนะ
โอเคพี่
ครบปะเนี่ยนับจังเมื่อกี้กี่คน
กี่คนพี่เป๊ปพี่ พี่เป๊ปอ๋อกำลังขึ้นรถนี่หว่าพี่เป๊ปเรามีกี่คนพี่
สิบป่ะประมาณสามสิบ
ที่บ้านสามสิบอะพี่ตีสามเอ็ดอะ
สามสามสาม
สาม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 นี่ไงเนื้อสามเนื้อสามสี่
จุงก็มาแล้วด้วย
นับเนึกแล้วนับเนึกแล้ว
มาแล้วด้วย
ออนออนมาแล้วนะครับออนหรือยัง
นับนับอ้อนกับจุงยัง
นับอ้อมนับอ้อนกับจุงแล้วครับสามสาม
โชคโชคก็มาแล้วนี่
พาพาพี่ไปกระดาษเทซ้ายหน่อยไอ้เรเบลเทซ้ายหน่อยพี่ไม่ได้เอาของเอาอะไรเลย
พี่ไม่เตรียมเมื่อวานอ่ะพี่ตี
มันมีอันนี้ตีสะพายบล็อกอ่ะตี
เตรียมเมื่อวานอ่ะพี่ตีพี่
ตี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 ไปไปเดี๋ยวไปด้วยเอากระสุนให้จุกก่อน
ไปโอ้โหจุกจุกอีกแล้วจุกแล้วจุก
เกินไปป่ะ
เฮียจุกมึงนี่เกิน
เกิน
ราชาเกินเนี่ย
ทุกอย่างเลย
เกิน
นี่ชักงอดิ
มีปืนก็ไม่ยิงมีปืนก็ไม่ใช้
เออ
ล่าสุดมันบอกแล้วก็ไม่ช่วยแล้วนะมันบอกว่าแอตตันช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้
เพื่อนก็ไม่ช่วย
โอ้โหแล้วรถประมูลแล้วแก
อะไรถ้าไม่ช่วยอยู่ดีอ่ะ
รถแล้วไงหนูลูกบ้าอ่ะงั้นหนูจะเปลี่ยนรถแล้วเหรอหนูหอปลาชาลิฟแล้วใช่ไหมหนู
ไม่รู้จักคอจริงเฮียเนี่ย
โอ้โห
เขาอยู่
เฮ้ยไออยู่มาตั้งนานกูเพิ่งได้ยินจานด่าครั้งแรก
อยู่ในโกดังเหรอ
ตั้งแต่สมัยเก่าแล้วเฮีย
กำลังแตกแล้ว
โกดังไหนโกดังไหน
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอรอพี่ตีเอาของก่อน
เพื่อนว่าอะไรไม่มาเลย
ไม่รอไฟแบบห้านาทีวะทีเดียวอุ้มทีเดียวแบบเยอะๆวะ
รวมนี้ดีกว่าสะพานเหล็กสะพานเหล็กด้วย
กูบอกให้ไม่มีกูไม่มี
พี่จะรออีกกลุ่มหนึ่งด้วยใช่ปะ
ไม่รู้แหละ
พี่เจ
พี่ท่องไว้นะพี่ว่ารถพี่อ่ะเป็นรถไฟฟ้าอย่าเติมน้ำมันพี่ ร้องเลย
ใครวะ
มาไล่กูใหญ่เลย
อยู่ตรงหน้าสะพานนะหมายถึงตรงหน้าทางเข้าค่ายทหารนะบนเขา
กระสุนมันเยอะแน่จะได้ไม่แจกเขาหลังอ่ะ
เข้าข้างนี่ก็ได้เลย
แล้วนี่แยกไปอีกคันแยกไปแค่สองคันใช่ปะ
อยู่เขาหน้าบ้านโอโม่น่ะ
น่าจะมีพี่ตีกับพี่ชลีประเภทที่ไปเรเบล
ไทยไทยอย่าเข้าไปไทยอย่าเข้าไป คนอื่นเขา
นั่นแหละสรรหาเข้าไปเปรตเอ้ย
แต่เราอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย ปั๊ม
อยู่อยู่ปั๊มน้ำมันครับจานในในปั๊มครับในปั๊มในปั๊มอยู่ในปั๊ม
ข่าวมั่ววะเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ออกไปแล้วไงโกดังขวาเนี่ยโกดังที่มึงมาเดิมพันแล้วเสียกันอะ
หมดแล้วโอ้โห ลอยตาม
ได้รอบีบก็ได้รอบีบ
พี่เป๊ปพี่ด่าพี่ก๊อตเลยพี่พี่เป๊ป
เหมือนเดิมนะพี่คนชุบไม่ต้องกินยากันนะ
กินตินได้หรือเปล่า
ชุบตรงรถก็ได้เล่นง่าย
ๆขอกินตินได้ไหม
กินเลยนะไทย
ได้
พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทยเก็บเก็บปากที่ปากเหม็นพี่ไทย
ไม่ต้องหึงหรอกเอ็งเอาฟันเหลืองไปแลกอ่ะ
พี่ไทยพี่ไทยต้องบอกขอลูกหัวพี่มาตินได้ไหมครับขอหอมหัว
บ้านพี่ไม่ค่อยมีหอม
เวล่ะ
เ
ฮ้ยเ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 ฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครเหลืออะไรอ่ะเฮ้ย
เต๋ย
เฮ้ย
เหลืออะไรเฮ้ย
สัตว์คุยมีความรักไม่เข้าใจหรอกเต๋ยถามมาเธอดีมีความรักเป็นยังไง
ความรักของเราให้ไปตอนไหน
อะไรอะไร
ไม่ต้องพูดไอ้คอสายทั้งคืนเนี่ยไม่ต้องพูด
อะไรอะอะไร
รวมไหน
สีแม่ซอจัด
ไหนรวมไหนค่ายทหารเหรอ
เอออยู่ปั๊มครับ
ปั๊ม
พี่
ใช่ป่ะที่เดิมเลยใช่ป่ะ
ปั๊มบ้านเราพี่ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ขยับไปนิดนึงไม่ใช่
มันเหมือน
ไปหมดแล้วนะ
มันเหมือนขึ้นเมืองบนเลยว่ะ มันขึ้นเมืองบนกันด้วย
นี่ไงพี่อีกประมาณหกนาทีก็นัดไฟแล้วพี่เจ็ดนาทีเนี่ย
กลุ่มใหญ่อ่ะนี่ที่ตามกลุ่มใหญ่อ่ะ
คนครบใช่ปะ
แล้วอ่ะแม่งยังไม่ได้รอเลย
มันมันเยอะพี่ไทยพี่มันเยอะป่ะที่พี่เห็นอ่ะเยอะป่ะ
คนอ่ะ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอโทษนะแป๊บนึงนะ
เราคนเขา
อาจจะอาจจะคันละคนนะพี่เพราะว่าตอนที่ไปดูล่าสุดอะประมาณยี่สิบนิดนิดเอง
ไอ้หลวดมารอเลยแม่ง
วันนี้ขอขอทำแต้มเยอะๆนะพี่ สิทธิ์สิทธิ์เราสูงจัดเลยที่แต้มจะนำคนอื่นเลย
มันก็เลยแต้มไม่ขึ้น
มีนะพี่ไทยไง
เยอะ
ต้องร้องพี่ไทยเมื่อวานอุ้มแล้วอุ้มอีก
ไอ้เมื่อวานผมอุ้มไปห้าศพอ่ะ
อุ้มจนเด้งไปหน้าคุกก็งงเหมือนกัน
ไอ้ช็อตการทหารก็รู้แล้วไม่อุ้มกัน
งั้นงั้นเอางี้ไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่าหนึ่งศพก็คือถ้าชื่อมึงไม่ขึ้นในโดนจับมึงก็ต้องมีหนึ่งศพขึ้น
งานเอ๋อ
ขึ้นเอ๋อ
ถูกอ่ะถูกใช่พี่ต้องมีนะวันเนี้ย
ตามนี้นะ
ได้ reset เต็มที่ขนาดนั้นนะบอกไว้
มีเคม
แบบว่าชื่อไม่ขึ้นมีแค่คนเดียวก็คือลุงทอมที่มาเซตบ้าน
ตำรวจเขาบอกว่า ชุดสีขาวอะเปลี่ยนเป็นสีดำพี่ เจ เค อะเขาแยกไม่ออก
ทำไม
แล้วไม่ต้องฟัง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
เขาแจ้งมาจีเขาแจ้งผมมานี่เขาฝาก
ไม่ตำรวจเขามีชุดสีขาวอยู่แล้วนี่
ไม่เกี่ยว
ก็เรื่องของมัน
ไม่สนใจ
มันไม่ใส่สีดำหรอหรือว่ามันไม่ใส่
ตำรวจที่ใส่สีดำเหมือนเราคราวที่แล้วอ่ะ
ใส่สีดำเรายังไม่ว่า
เป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใช่
เป๊ปเป๊ปมึงจะออกตัวแทนตำรวจได้ปะ
ได้ของตำรวจเหรอ
เป๊ปมึงออกตัว
พูดตำรวจทีไรพี่เป๊ป
ด่ามันอยู่ไหนเฮียกูด่ามันนะเว้ย
ไม่ใช่เหรอแหมด่าแต่มึงอิฟ อิฟนิ้วโป้งตีนไว้อะแต่นิ้วชี้อะมึงอิฟไว้อะ
ขาวมั้งไม่ได้
ด่าไม่ลง
แป๊บนึงขอหนึ่งนาทีเดี๋ยวกูไปเข้าน้ำ
มีโคตรน้อยเลยบางคนมันน้อยจังวะ
ยังอ่ะเราไปใส่ยัง
คันอ่ะไม่มีสิบ
เรารอเรารอเขาแจ้งนี่ใช่ปะแจ้งไฟใหญ่ใช่ปะ
เอาบีบไฟใหญ่ครับพี่
ต้องบีบก็ได้ไปเลยก็ได้
อีกห้านาที
ไปเลยได้นะถ้าเจอกลุ่มเขาอ่ะเนี่ยก็อยู่เขาอยู่ปั๊มบน
เปรียบนะตำรวจจะไล่เรานะไฟใหญ่สองคู่อ่ะ
ปั๊มบน
เขาบีบอ่ะแล้วแต่
แต่เราไฟใหญ่เล่นง่ายกว่าไง
ไฟใหญ่เมื่อไหร่
ใช่ไฟใหญ่สองคู่มันง่ายกว่า คู่กันด้วย
แต่คู่นึงเขาจะปิดช้ากว่าเราหรือเปล่าเราน่าจะโดนไล่ก่อนนะ
ไม่รอไฟใหญ่ก็ได้มันสองช้อยไงตำรวจเขาเลือกอยู่แล้วนะ
เขาก็รอเราเราก็รอเขาเดี๋ยวสุดท้ายแม่ง
ให้ให้แก๊งนึงเขาไฟก่อนเลยเราจะได้ไม่โดนไล่
เอ้ามันไม่ได้
สี่นาทีบีบแล้วอีกสี่นาทีบีบ
มันยากอ่ะ
มีมีอีกคู่ใช่ไหมพี่ที่ตีอ่ะพี่วันเนี้ยใช่ปะ
มี
นี่ไงก็รอรอเนี่ยรอให้ครบเวลาหน่อยพี่แล้วก็ไฟพร้อมพร้อมกับอีกคู่อ่ะพี่
เมื่อวานอีกคู่หนึ่งมันก็ไฟช้ากว่าเรานี่
อีเมียซอมัน
จบไวเกิน
เราอุ้มแล้วมันเพิ่งไฟ
ไว
เราต้องยื้อนะต้องยื้อไฟนะ
อยู่ไหนกันเหรอครับพี่
อยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
ปั๊มเนาะคนน้ำมัน
ทีทีที
พี่ไทยเบาหน่อยพี่เบาหน่อยพี่พี่ไทยฟันเหลือง
เหลือง ฟันเหลืองพี่
แล้วมาแล้ว
ตำรวจมันต้องมารอเลยเหรอพี่
มึงรีบไปไหนอ่ะมึงจอดรถอะไรขนาดนั้น
ส่วนกลัวไม่ได้จับไงวะ
กูไปเข้าน้ำแป๊บเดียว
จอดฮอสแกนจอดรอเมืองบนแล้วน่ะมันจอดรอลงไฟแล้วน่ะ
เพื่ออะไรวะทางนั้นอันนั้นอะ
พอไม่ได้จับมันก็ไปอยู่สอนอมันดิวะ
แป๊บนึงได้ไหมทันไหมเริ่มเหมือนวะ
มันเล่นดักจับเลยไง
อ่าวางสไปแทบจับรัวๆไง
ไม่มีเลยจ่อแล้วจ่อแล้ว
พี่เต๋ พี่เต๋ไอจุงเหรอพี่
ฮะ
ไอจุงอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่ได้มากับพี่เหรอ
มันไม่ได้นั่งกับพี่นะ
โอเคพี่โอเค
จอดรอจนน้ำมันกูจะแห้งแล้วเนี่ย
ทำเฮียอะไรเฮียจุง
ไอ้จงทำไมรถมึง
ไอ้เฮียจุงไอ้เฮียจุงทำเฮียอะไรทุกอย่างไอ้เฮียจุง
มึงดูไล่จุง
เด็กเฮียไม่ทำเฮียอะไรเลยเฮียจุงไอ้สัตว์ พี่ดูไอ้เฮียจุงดิพี่ก๊อตทำเฮียอะไรที่ไหนอะพี่ดูดิ
ขั้นแถววะพี่ขั้น
ไม่ทำเฮียอะไรเลยเนี่ยเฮียจุงอะ
จอดรถโคตรเมฟอะจอดรถเมฟจัด
อะไรกูไม่ได้ขับ
เอ้ยโยกดิจงโยกดิน้อง
ใช้สมาธิ
โยกดิน้องจง
รถเติมน้ำมันนะพี่กดตังค์ไว้ในตัวเลยนะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปกดตังค์
ทอม ลุงครับ
ไงว่าไง
ลุงทอมส่งบอลให้ด้วยครับ
อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยตี
ไอ้เธอ
ครับพี่
เมื่อกี้มึงไม่เห็นไอ้เป๊ปมันจอดรถฮาวันนี้โคตรฮา
ทำไมพี่
กิจกรรมไงเลย
ที่มันถือมันจอดเลยมันจอดจอดอยู่กับตรง
แต่ฟันพี่เป๊ปเหลืองจริง
ทางรถน้ำมันหน่อยดีหลีกทางรถน้ำมันหน่อยดี มีใครใส่เสื้อฮู้ดสีขาวอยู่ไหม
ไม่มีนะ
เฮ้ยหลบทางให้หัวล่างหน่อยครับ
มีใส่เสื้อเชิ้ตอะใส่เสื้อเชิ้ตแล้วใส่เกราะแล้วใส่เกราะ
บังคับด้วยวะ
ใส่เกราะทับไปอยู่
เขาบอกว่าถ้าใส่สีขาวแล้ว ตำรวจจะเห็นไม่ชัดมั้งอะไรก็สักอย่างเนี่ย
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ตัวเขานี่
เกาะอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ลงไปวิ่งอุ้มซะหน่อยนี่
ก็ไม่เหมือนตำรวจแล้วป่ะเออ
แต่ตามหลักแล้วเราเสียตังค์ลงไปแล้วเขาไม่น่ามาเบรกอะไรเราเนาะ
มาอะไรล่ะ
เราลงฟรีว่าไป
แก๊งดำตีกันอะไม่ทำไง
สิบห้าละสิบห้าละสิบห้าละ
ที่ที่มัน
ตาไม่ดีก็ก็แล้วแต่คุณปะวะ
นี่ตำรวจมันมาดักทุกเส้นเลยวะ
ไม่ยอมเปลี่ยนชุดเป็นแก๊งเป็นตำรวจสีเหลืองไปเลยวะ
เออเปลี่ยนสีเหลือง
ไอ้มาติน
แล้วทำไมต้องสีเหลืองอะ
กำลังกำลังกำลังโทรให้พี่
แล้วไม่ปากดีงั้นอะ
ดักเนี่ยหมายถึงเรื่องเรื่องตำรวจดักเนี่ยมันดักทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
จับอะไรขนาดนั้นวะ
มาตรงโบสถ์นี่ก็มีนะสองสามคันเลยนะ
ป่ามันหิวเงิน
จับแล้วไม่ได้โล่ไงวะ
เป็นอาสาแล้วก็ต้องเก็บเงินเยอะๆอย่างนี้แหละ
เขาเลทนะเขาเลทนะแบบเนี้ยไม่ยอมประกาศสักที
เฮ้ยนี่เลยเวลาเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ย
มีประกาศบีบแล้ว
เฮ้ย
คุยทีซีหน่อยใครอยู่ใกล้ทีซี
เนี่ยผมอยู่ใกล้ ทีซีครับประกาศเดี๋ยวครับทีซี
ถึงเวลาแล้ว
ทีซีครับ
นี่ก็ทีซีเก่าเว้ย
เอาประกาศแป๊บนึงค่ะคนกำลังประกาศ
โอเค
อ่านให้
มีมีคนกำลังประกาศพี่กำลังประกาศ
อ่านนะหันประกาศเลยฮัน เอ้ยเหมือนมันลอดใต้อุโมงค์ไปคันหนึ่งหรอวะ รถหลุดสีชมพู
หลูจูด
เฮ้ยเนี่ยประกาศแล้วพี่
หรือเปิดทุกหอศพ
สามีคาถา
โอ้ยเฮียหลวดยิ้มเลยหลวดยิ้ม
มามาทุกคนมาทุกคนมาทุกคนมา
ที่เดิมหลวดยิ้มมากูบอกเลย วายแถบแน่
ออกไว้ให้เหินออกอย่างเดียวกูว่ามันมาดักทางเหิน
วางสไปแถบสะพานเหล็กกับ
โจทย์นี้ทางเหินออก
มามาสู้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 เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆเล่นชิวๆเล่นชิวๆเล่นชิว
ต้องเหินออกแล้ว
คือเห็นรถเขามีอยู่หกคันก็
ใจเย็นดิ
ออกได้
มาดีเยอะกว่านั้น
รีบไปดูใจใครไว้ตัดแม่งเลยตัด
ทำไมล่ะ
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โวยวายได้เฮีย
เออครับติดตะโกน
ประมูลเนี่ยขับสิบ
ตะโกนแทนเราเนี่ย
ห้าก็มี
เออ
ทีมผู้เนี่ย
ทำไม
พี่ผมจะบอกว่าไอ้ตรงโบสถ์อะบ้านอินเวดอะอย่าไปนะตำรวจดักแล้วนะ
เอ้าแล้วก็ตรงน้ำไอ้เหี้ยเนอะ
ดัน
พี่ตรงไหนพี่ตรงไหน
ทางเข้าสะพานเหล็กที่พวกมันตามหลังอยู่น่ะคันนึงอ่ะ
ตายหรอ
ไปไปไฟใหญ่เลยไปไฟใหญ่
ไฟใหญ่
โอเคครับพี่ผม
ใครตกใครตกอ่ะ
ตกน้ำ
ค่อยๆขับกันนะครับลงไปอ่ะ
ไปพาวเอาสลิปขึ้นมาแล้วก็ไปพาวเลย
ไปพาไปพา
เพื่อนน่ะมารับเพื่อนคนนึงข้างล่างอ่ะ
ที่มาคนนึงเราไปพาวตรงนี้ข้างหน้าเลย เพื่อนก่อนนะ
มันแรงจริงแบ็คมันแรงจริง
ว้าวว้าวว้าว
ไปแค่ทหารคันนึงนะตรง
ว้าวว้าว
ไปเลยเดี๋ยวรอรอไฟใหญ่เขาไปเลย
เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะสวัสดีครับ
เขามาอย่างเยอะ
ไว้เขาไปเฮียตำรวจมา
เขามาเอา
บอกทีทีแล้วทีทีกำลัง
กีอะไรบ้าเปิดหากีอะไรบ้า
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไร
เฮ้ยเขาก็เยอะอยู่เยอะอยู่
ฝั่งไหน
นี่พวกเราพี่นี่พวกเรา
ฝั่งไหนอะ
พวกเราใจเย็น
ฝั่งนู้นพวกเราจะชนหันหน้าชนกันทำไม
เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจอดคนละฝั่งกันทำไมอ่ะ
ควายอยู่ฝั่งเขาไอ้เหี้ย
เออไปอยู่ฝั่งเขาทำไมอ่ะ
ฝั่งเราเบนซ์น่ะเบนซ์น่ะ
มาฝั่งนี้ดิ
จอดฝั่งนี้อะไรกันเนี่ย
ไอ้เจมาฝั่งนี้ดิเจ
หลุดอ่ะ
ฝั่งนี้ดิเฮียมาฝั่ง
ไอ้เจ
พี่อยู่ฝั่งนี้พี่ไนท์อ่ะพี่รถพี่ไนท์อ่ะฝั่งเราอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาอะมาจอดหลังเราก่อนหกคัน
ใช่
กูขับไปดูกูบอกเอ้ยทำไมเขาเยอะจังวะหกคัน
ตีล้อ
ไม่ได้นะพี่
ไอ้เหี้ย
ไงวะเนี่ย
มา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 น้อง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 ลงไปลงไป
มามามา
มามามาซ้อม
เล่นมีดหน่อยเว้ยเล่นมีดหน่อยเว้ยว้าวเออว่ะกูจอดรถไกลไปว่ะเฮ้ยลืมขยับรถหน่อยขยับรถหน่อยรถไกลไป
มันมันจะมีฝั่งหนึ่งที่แบบหน่วงๆ
เฮ้ยพี่มาดีอย่าบังดิ
เบ้าใกล้ไปมันปีนรถชุบได้นะอันตรายเว้ย
เธอบูมน้อง
ให้พี่ติบูมพี่ให้พี่ติบูม
บูมแบบพี่ติดิล้อเลียนแกดิ
ไอ้พวกมึงไอ้เหี้ยไอ้พวกขี้เกียจ
มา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 
มาช้าสุดคือใครเตือตี
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกลางแขนกลางแขนกลางแขน
กางแขนกางแขนสามสี่
ครับพีพีอาร์ตี้พวกขี้เกียจสลังยาววันนี้วันที่สองแล้วเฮ้ยปัง
พี่ไนท์ท่าอะไร
วันนี้วันที่สองแล้วไอ้สัตว์
อ่า
ตุนหน่อยอย่าเพิ่งแผ่ว
อ่า
ไปลุยเต็มที่พี่เต็มตัว
อ่า
เคเคต้องไปเถอะ
สู้ ไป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  let's go
พ่อไม้หมดทุกคนห้ามไม่เหลือแม้แต่คนเดียว
มามามาเล่นง่ายๆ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 เอ้ยล้มเอ้ยเอ้ยล้มเอ้ยเอ้าล้ม เล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายชิวๆชิวๆชิวๆเล่นง่าย โอเค กูไม่ต้องทำอะไรเลย ตาย ตาย
ชุบชุบเพื่อนหน่อยข้างหลัง
สวยมากตัวสำคัญตัดอยู่ตัดอยู่ สวยมากครับสวยมากครับสวยมากครับพอแล้วพอแล้ว
เล่นมีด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 เล่น
เฮ้ย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เก่งที่สุดน้องๆเก่งที่สุดแต่คนไม่พอ ไปไปไป
ทับกันอย่าห่อทับกันอย่าห่อทับกัน
ไปรถ รถมึงแรงสุดไปจกไป มีห่อไว้แน่จก
ยาฮู ไปดีกว่าเว้ย เชี่ยโคตรมันอะ มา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 
บางคนเขายังไม่มีอาวุธเลยโนซอฟอ่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่ผมเห็นอยู่เห็นมัดอยู่เมื่อกี้นะ